กับเราหมดเลย สุดยอดไหม สุดยอดจริงๆนะครับ และมาดูต่อนะ แล้วมูมอเอาอะไรมาจ่ายให้กับพวกเรา มูมอเอาค่าการตลาดมาจ่ายให้พวกเราครับ ค่าการตลาดของมูมอมาจากไหน ดูตารางนี้ครับ ดูรูปนี้ ท่านจะเห็นว่าเราผลิตสินค้าจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ 40 บาท ผู้บริโภคจ่ายเงิน 100 บาทเพื่อซื้อสินค้านั้นครับ แล้วอีก 60 บาทไปไหน ไปเป็นค่าโฆษณา ไปเป็นค่าค้าส่งค้าปลีก ซึ่งค่าการตลาดนี้ใครได้ไปครับ ก็ค้าส่งค้าปลีกค่าโฆษณา แต่วันนี้เรากำลังเอาค่าการตลาดนี้มาจัดสรรปันส่วนให้กับทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ไม่ว่าผู้ซื้อ ไม่ว่าผู้ขาย ผู้นักธุรกิจ ผู้ประกอบการ เจ้าของแบรนด์ มีส่วนร่วมในการที่จะมีรายได้จากส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าธุรกิจมูมอสามารถดึงค่าการตลาดที่เราต้องจ่ายให้กับแอปพลิเคชันต่างประเทศปีละ 20,000 กว่าล้าน มาให้กับคนไทยด้วยกัน มาให้กับทุกๆคนที่มีส่วนร่วม ซึ่งตอนนี้เราขยายประเทศไปยังประเทศพม่า ไปยังประเทศลาว สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ของพม่าและก็ลาวสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วถ้าเราขยายไปตลาดโลกจริงๆจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราคือต้นสายของโลกเลยนะครับ เมื่อ3วันที่แล้วผมก็ถามน้องมูไปว่า ปัจจุบันเนี่ยสมาชิกมูมอมีกี่คน และเป็น user กี่คน น้องมูตอบมาว่า ปัจจุบันสมาชิกมูมอที่โหลดแอปพลิเคชันไปแล้วนะครับ ติดตั้งในแอปเรียบร้อยในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมด 160,000 คนเองครับ แล้วที่อัปเกรดเป็น Pacer คือ 250 คะแนนขึ้นไปซื้อสินค้าสะสมครบ 250 คะแนนขึ้นไปเนี่ยแค่ 35,000 คนเองนะครับ และเป็นผู้นำทำจริงที่มาประชุมกับพวกเราทุกวันทุกคืนเนี่ยประมาณ 200-300 คนเองนะครับ แสดงว่าพวกเราคือต้นสายของโลกอย่างแท้จริง จินตนาการดูว่าถ้าเราเป็นต้นสายของโลกมีประเทศหนึ่งอยู่ซ้ายอีกประเทศหนึ่งอยู่ขวา แล้วก็แค่อาบน้ำแปรงฟันซักผ้าซื้อสบู่ซื้อยาสีฟัน ซื้อกาแฟกิน แล้วเรามีรายได้จาก คนหนึ่งคนคนละ100 บาทต่อเดือนพอนะคนละ100พอถ้า10คนแสดงว่า1,000 100คนแสดงว่าเรามีรายได้ 10,000 ถ้า 1,000 เรามีรายได้หลักแสนเลยนะครับ 1,000 คนที่เป็นทีมงานเรามีรายได้คนละ100เราได้เดือนละแสนแล้วนะครับถ้าเป็นหมื่นคนเราได้เดือนละล้านเลยนะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับแล้วเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไปทำความรู้จักเจ้าของแบรนด์กันดีเจ้าของบริษัทกันดีกว่าว่าเอ๊ะใครเป็นผู้ก่อตั้งมูมอเนาะ ผู้ก่อตั้งมูมอคือคุณบุญชัยลิมติบูลครับซึ่งท่านเป็นหลานของเจ้าสัวซีพีมีประสบการณ์อยู่ในประเทศจีนมากกว่า15ปีท่านไปเรียนหนังสือทำธุรกิจและเป็นผู้ช่วยสถานทูตไทยในประเทศจีน ท่านทำอะไรบ้าง วันนี้ท่านมองเห็นว่า ค่าการตลาดที่เราต้องจ่าย ให้กับแอปพลิเคชันต่างประเทศมากกว่า 20,000 ล้านบาทต่อปี วันนี้ มูมอกำลังจะดึงค่าการตลาดกลับมาให้พวกเราทุกคน ท่านก็เลยมาก่อตั้งมูมอเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปี 2563 ครับ แล้ว ด้วยทุนจดทะเบียน 35 ล้านบาท และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้ง 3 ฉบับ รูปนี้เป็นรูปที่ผมเปิดใจทำธุรกิจมูมอครับ เพราะเราไม่อยากล้มแล้วครับ เราอยากทำแบบมั่นคงและก็ยั่งยืนอยากเป็นมรดกให้ลูกให้หลานครับ ถ้าเราคิดว่าเงินเร็ว ทำบริษัทไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าต้องการความมั่นคงมาที่นี่ครับ มูมอให้ท่านได้จริงๆและวันนี้ โค้ชโอ ยืนหยัดกัดไม่ปล่อยปัจจุบันก็มีรายได้ 200,000 กว่าบาทต่อเดือนเรียบร้อยแล้วใครก็แล้วแต่ที่โฟกัสกัดไม่ปล่อย ยังไงก็สำเร็จครับ เพราะ คนที่สามารถครอบครองเครือข่ายผู้บริโภคได้ คนนั้นจะรวยที่สุดในโลก แล้วเจฟเบซอสก็พิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วว่า เขาสามารถครอบครองเครือข่ายผู้บริโภค ได้บางส่วนของโลกนะ เจฟเบซอสก็สามารถขึ้นตำแหน่งเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกได้เรียบร้อยนะครับ รู้ไหมเขามีรายได้ชั่วโมง เท่าไหร่ชั่วโมงละ145 ล้านบาท เราไม่จำเป็นต้องมีรายได้ชั่วโมงละ145 ล้านบาท แค่ชั่วโมงละล้านก็ตื่นเต้นอยู่ไม่ได้แล้ว นะครับ แค่ชั่วโมงละหมื่นก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ โฟกัสกันไม่ปล่อยยังไงก็สำเร็จสุดยอดครับโค้ชจ๋าสุดยอดมากเลยครับขอบคุณนะครับโอเค เครือข่าย ที่ให้พวกเราสามารถจับจองผู้คน คนที่อาบน้ำล้างหน้าล้างจานกินกาแฟเอาคนธรรมดานี่แหละที่เขาอาบน้ำแต่งหน้าซักผ้ามาร่วมทีมกับเราแล้วเราก็จะมีรายได้ win-win ไปทุกฝ่ายไม่ว่าเขาหรือเราก็สำเร็จร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเค มาดูว่าแผนการตลาดของมูมอทำให้เราร่ำรวยได้อย่างไรนะไปดูแผนกันเลยนะแผนของเรามีทั้งหมด5ข้อครับข้อแรกคือแผน Cashback ครับ Cashback คือเงินคืนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเงินคืนจ่ายให้กับใครบ้างโอเคนะครับสักครู่นะครับกำลังหา สักครู่นะครับ3 2 1โอเคมาแล้ว Cashback จ่ายให้กับคนที่สะสมคะแนนครบ250คะแนนภายใน30วัน โอเคสะสมครบแล้วทำอย่างไรต่อ เขาถ้าเขาซื้อสินค้าเองนะซื้อเองเลยไม่ได้ชวนใครเลยในบิลที่2คือบิลถัดไปหลังจากที่ขึ้นตำแหน่งเป็น Pacer แล้วเขาคนนั้นจะได้รับส่วนลด 50% จากคะแนนทุกครั้งที่ซื้อตลอดชีพโดยไม่ต้องต่ออายุไม่มีหมดอายุที่นี่นะครับโหลดแอปฟรีซื้อสินค้าสะสมครบ250คะแนนเมื่อไหร่เป็น Pacer เป็นสมาชิกตลอดชีพ ซื้อสินค้าครั้งถัดไปเราจะรับส่วนลด 50% จากคะแนน ซื้อมากก็ได้ส่วนลดมากซื้อน้อยก็ได้ส่วนลดน้อย และถ้าเราแชร์ลิงก์ไปให้ใครบางคนเขาซื้อกี่คะแนนก็แล้วแต่ เราจะมีรายได้ 50% จากคะแนนวิ่งกลับมาที่รหัสเรากดถอนได้ทุกวัน ว้าวมากเลย ถอนเงินได้ทุกวันแชร์ลิงก์ไปมีคนซื้อข้าวสาร1ถุง เราก็จะคำนวณเป็นรายได้เราแชร์ลิงก์ไปมีคนซื้อไข่1แผงเขาก็โอนคำนวณเป็นโบนัสให้เราแชร์ลิงก์ไปมีคนซื้อสบู่1ก้อนเขาก็จ่ายเป็นโบนัสให้เราครับนั่นคือ cashback ครับ สุดยอดมาก ไม่ธรรมดา แสดงว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าของห้างที่สามารถขายอะไรก็ได้ในห้างเราในห้างมูมอในห้าง เซ็นทรัลในห้างลาซาด้าและ อโกด้าจองโรงแรมทั่วโลกก็เรามีส่วนได้ เติมน้ำมันปั๊มพีที 2,000 กว่าสาขาเราก็มีส่วนได้ครับ กินซิตเลอร์เราก็มีส่วนได้ครับ กินสตาร์บัคเราก็มีส่วนได้ครับ นี่คือส่วนที่เราจะได้รับหลังจากที่เป็นสมาชิกเรียบร้อยครับ โอเค ข้อดีของ cashback คือ 1 ไม่รักษายอดได้ตังค์ 2 โตขาเดียวได้ตังค์ 3 จ่ายตามความเป็นจริงไม่มี limit ทำมากได้มากครับข้อนี้จ่ายทุกวันด้วย ข้อที่1ผ่านไป ไปดูข้อที่2ครับค่าแนะนำเราจะมีรายได้จากข้อนี้อย่างไรไปดูกันดีกว่า ค่าแนะนำมูมอนะครับวิธีการก็คือ ก่อนที่เราจะรับรายได้ค่าแนะนำเราต้องทำสิ่งนี้ก่อนคือสะสมคะแนนใส่รหัสตัวเองให้ครบ250คะแนนภายใน30วันรับค่าแนะนำ1ชั้น สะสมครบ500คะแนนภายใน60วันรับค่าแนะนำ2ชั้น3ชั้นครับสะสมครบ 2,000 คะแนนภายใน90วันรับค่าแนะนำ5ชั้นลึก ข้อดีของข้อนี้ จ่ายตามความเป็นจริงโตขาเดียวได้ตังค์และมี roll up ด้วย roll up หมายความว่าชั้นที่1ถึง5ไม่ทำงานไม่ซื้อไม่กินไม่ใช้ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่ซักผ้า แต่ชั้นที่6ลุกขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันซักผ้า ชั้นที่6ก็จะเลื่อนขึ้นมากลายเป็นชั้นที่1ให้เราคำนวณให้เรา 50% จากคะแนน ทุกครั้งที่ชั้นที่1ซื้อกี่คะแนนก็ได้ซื้อกี่ชิ้นก็ได้ คำนวณเป็นโบนัสให้เราหมดเลยครับ ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ข้อที่2ผ่านไปไปดูข้อที่3ครับข้อที่3คือตัวเราสร้างทีม2ทีมนะ เมื่อกี้ข้อที่1กับข้อที่2โตขาเดียวได้ตังค์ชวนคนคนเดียวก็ได้ตังค์ครับ คนเดียวซื้อก็ได้ตังค์ซื้อชิ้นเดียวก็ได้ตังค์ซื้อกี่ชิ้นก็ได้ตังค์ครับ จ่ายตามความเป็นจริงไม่มี limit ครับ แต่ถ้าต้องการมีรายได้เพิ่มในข้อที่3และข้อที่4เราต้องสร้างทีม2ทีม แล้วเราจะสร้างยังไงทีม2ทีมง่ายนิด เดียว เราค้นหาคนที่ใช่ซ้าย1ขวา1ให้เจอครับแล้วก็สร้างทีมสร้างความสำเร็จ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใต้สายงานเราซื้อสินค้ามาคำนวณเป็นโบนัสให้เราหมดเลย จ่ายลึกไม่จำกัดชั้น แล้วจ่ายสูงสุดเดือนละ 1,550,400 บาทครับ สุดยอดไหม สุดยอด เมื่อจ่ายลึกไม่จำกัดชั้น แบบนี้ แล้วเรา คำนวณเป็นโบนัสแบบไหนเอาง่ายๆวันนี้มี คะแนนซ้ายคะแนนขวามาเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูกันว่าคะแนนไหนน้อยกว่า คะแนนน้อยกว่า เอามาคำนวณ เอามาคูณด้วย 34% สมมติว่าวันนี้คะแนนฝั่งซ้ายมีคะแนนมา 10,000 คะแนนฝั่งขวามา 100,000 เอา 10,000 คูณ 34% ตัดยอดเที่ยงคืนตื่นขึ้นมาตอนเช้ากดถอนได้เลยครับ 3,400 บาทข้อนี้โบนัสจ่ายเป็นรายวัน จ่ายทุกวันเลยถ้ามีผลงานจ่ายทุกวันกดถอนได้ทุกวันครับ แล้วรู้ไหมว่าข้อนี้จ่ายลึกไม่จำกัดชั้นที่ผมบอกว่าทุกคนสามารถหยิบจับเงินล้านได้จากธุรกิจนี้เพราะเราคือต้นสายของโลกเพราะวันนี้ไม่รู้ใครที่อยู่ซ้ายเรา ขวาเราพอไปทำงานขยายทีมลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปไปประเทศไหนก็ไม่รู้แต่ทุกๆคะแนนที่เกิดขึ้นคำนวณเป็นรายได้ให้เราครับ สินค้าทุกรายการที่เขาซื้อคำนวณเป็นรายได้ให้เราหมดเลยครับ ที่เราบอกว่าเดือนละ 1,500,000 เดือนละ 1,550,400 บาทจากข้อนี้ครับ แล้วทุกคนมีโอกาสไปถึง ถ้าไม่เลิกซะก่อนเพราะ เราคือต้นสายไง ขยายลึกไปเราอาจจะไม่รู้จักชั้นที่10ชั้นที่100ชั้นที่1,000เราไม่รู้จักแต่ทุกคะแนนที่เกิดขึ้น เป็นรายได้เราอะเอาไหม เอาสิครับ ข้อที่3ผ่านไปไปดูข้อที่4ครับ ข้อที่4ก็ต้องสร้างทีม2ทีมนะ1กับ2โตขาเดียวได้ตังค์ ข้อที่3กับข้อที่4ต้องสร้างทีม2ทีม สร้างแบบไหน ง่ายนิดเดียวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสร้างทีมยังไงให้เติบโต2ทีม โอเค แค่ พาคนของเราซ้ายขวาเนี่ยเข้าสู่ระบบ ระบบจะพัฒนา และ สอนการทำงาน ให้กับทีมเราเมื่อทีมเราทำงานเป็นรู้เห็นเข้าใจขยายทีม เดี๋ยวทีมงานก็จะเติบโตแบบ ธรรมชาติแล้วข้อนี้นะครับจ่ายตามความเป็นจริงลึก5ชั้นมีโรอัพด้วยครับ แล้วจ่ายตามความเป็นจริงจ่ายให้กับใครอย่างไร ไปดูว่าถ้าลูกเราคือคนที่เราชวนมีรายได้ข้อที่3เท่าไหร่เราได้ด้วยครับ 10% ถ้ามีรายได้ข้อที่3ล้านหนึ่งเราได้ด้วยครับ100,000ลูกได้1,500,000เราได้ด้วยครับ150,000อันนี้เป็นโบนัสเพิ่มเติมบริษัทจ่ายให้เพิ่มนะครับไม่ได้เอาเงินจาก ทีมงานของเรามาจ่ายให้เรานะ ครับ สุดยอดแสดงว่าวันนี้เนี่ยข้อที่4เป็นโบนัสที่แบบไร้ขีดจำกัดจ่ายเป็นรายเดือน ไร้ขีดจำกัดแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้เราจะมีลูกกี่คนก็ได้ หลานกี่คนก็ได้เหลนกี่คนก็ได้โหลนกี่คนก็ได้ลึกกี่คนก็ได้ จ่ายตามความเป็นจริง ถ้าเราทำคุณสมบัติผ่าน แล้วทีมงานของเรามีรายได้ข้อที่3เยอะๆ รวยครับ รวยได้แน่นอน นี่คือโบนัสบริหารทีมซึ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนจะไปถึงจุดนี้แน่นอนครับถ้าไม่เลิกครับ โอเคนะครับนี่คือข้อที่4นะไปดูข้อที่5ครับข้อที่5คืออะไรใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นตำแหน่งสูงสุดคือตำแหน่ง M20 มูมอบอกว่าสามารถเปิดรหัสใหม่เพิ่มเติมได้ ซ้าย1รหัสขวา1รหัสเพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มครับ ไม่ธรรมดา วันนี้ เราสามารถ มี รายได้เพิ่มโดยการเปิด รหัสใหม่ได้ เมื่อ เรา ขึ้นตำแหน่งสูงสุด แสดงว่ารายได้ที่มูมอไม่มีทางตันครับขยายได้แล้วขยายได้อีก แล้วมีอะไรเพิ่มอีกครับผมเชื่อว่าถ้าใครที่มารู้เห็นเข้าใจใน ธุรกิจมูมอ แล้ว ถ้าท่านรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะไม่ชอบไม่เชื่อไม่ใช่แล้วเดินจากมูมอไปท่านก็ต้องไปอาบน้ำ ผ้าซื้อของเซ็นทรัลซื้อของโลตัสซื้อของบิ๊กซีซื้อของแฟมิลี่มาร์ทซื้อของเซเว่นอยู่ดีแล้วถ้าเราซื้อแล้วเรามีรายได้ไหลกลับเข้าบัญชีเราเป็นมรดกให้ลูกให้หลานจะดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนนี่คือแผนการตลาดอันทรงพลังที่ทำให้พวกเราเปลี่ยนรายได้รายจ่ายของเราให้เป็นรายรับได้อย่างแท้จริงนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปไปอีกรูปหนึ่งดีกว่านะครับตอนนี้นี่ส่งรูปนี้ดีกว่าครับเราจะสรุปปิดท้ายด้วยรูปนี้นะครับโอกาสอยู่ในมือคุณใช่ครับ โอกาสอยู่ในมือทุกๆคน ที่มองเห็นครับ ตอนนี้ลองหยิบโทรศัพท์ท่าน แล้วขึ้นมาดูหยิบขึ้นมาดูว่า โทรศัพท์ของเราเนี่ย ทำอะไรได้บ้างปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันโทรศัพท์ของเราทำอะไรได้บ้าง เล่นเฟซเล่นไลน์เล่น TikTok ดู YouTube ดู Instagram และก็จ่ายเงินออกไป หรือ เราเลือกที่จะเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น TikTok ผ่านมือถือของเรา แล้วทำให้เรามีรายได้ ถ้าเลือกได้ ท่านจะเลือกอะไรดีครับ ระหว่าง เล่นแล้วเสียตังค์กับเล่นแล้วได้เงิน ที่นี่มูมอ กำลังจะทำให้ทุกท่านใช้มือถือของตัวเองนี่แหละอยู่ที่บ้าน เป็นธุรกิจ ที่สามารถทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตครับ อยู่ในห้องนอนก็ได้นี่ผมอยู่ในห้องนอนนะครับเปิดแอร์เย็นๆสบาย อยู่ในห้องนอน ก็บรรยายได้ เมื่อกี้ผมก็ไลฟ์สดกับทีมงานในอีกห้องหนึ่งแล้วก็StreamYard ห้องโน้นแล้วก็เข้าใช้มือถืออีกเครื่องนึงเข้ามาในห้อง นี้เพื่อบรรยายแล้วก็ไปปิดห้อง StreamYard แล้วก็มาบรรยายห้องนี้ มันคือความสุขครับ ถ้าเป็นโลก อดีตที่ผ่านมา เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะอดีตที่ผ่านมาคือเราต้องขับรถไปรับใครบางคนมาประชุมที่โรงแรมแล้วรับใครบางคนจากโรงแรมไปส่งที่บ้าน เราจะวิ่ง2ห้อง 3ห้องแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับแต่ที่นี่ทำได้ใช้โทรศัพท์มือถือเราจ่ายโปรโมชั่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าอินเทอร์เน็ตใช้ให้คุ้มครับเราใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการใดเพื่อให้มีรายได้หรือใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อให้เสียตังค์เปล่าๆเราเลือกได้ชีวิตของเราทุกคนเลือกเกิดไปได้นะครับแต่เราเลือกที่จะเป็นได้ เป็นเศรษฐีก็ได้เป็นคนธรรมดาก็ได้ เป็นคน มีรายได้น้อยๆก็ได้เป็นคนมีรายได้เยอะๆก็ได้ อยู่ที่เรานะครับไม่เกี่ยวกับใครเลยเพราะชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือก วันนี้จินตนาการดูดีๆนะครับวันนี้ที่ ท่านเดินมาถึงจุดนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เพราะสิ่งที่เราเลือกนะครับ ท่านเป็นพยาบาลสมมติท่านเป็นพยาบาลตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่ท่านเลือกเลือกที่จะเรียนพยาบาลเลือกที่จะไปสอบบรรจุพยาบาลและเลือกที่จะทำงานพยาบาล ท่าน